สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการคัดลอกลิงก์ของตัว ไลน์ Official Account นะครับ หรือว่า ไลน์ OA นะครับผม ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่มือถือของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่มีตัวแอปพลิเคชันของ ตัว ไลน์ Official เนี่ยก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็เข้าไปเลือกตัวใน รายชื่อบัญชีนะครับผม แล้วก็ สามารถเลือกรายชื่อบัญชีของตัวเองได้เลยว่าต้องการที่จะส่งลิงก์ตัวบัญชีตัวไหนเนี่ยไปให้เพื่อนๆหรือว่าลูกค้า อ่าเพิ่มเพื่อนนะครับผม ผมจะลองที่ตัวเคล็ดลับออนไลน์นะครับผม สังเกตไหมครับผมว่าค่อยๆไล่ไปดูข้างล่างมันจะมีตัวเพิ่มเพื่อนนะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะครับ คือตัวข้างบนเนี่ยก็คือเพื่อนๆสามารถกด คิว อาร์ code แล้วมันก็จะเป็นตัวรูป คิว อาร์ code ได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับผม พอมันเป็น คิว อาร์ code เสร็จเราก็สามารถบันทึกได้นะครับ ส่วนตัวที่สำคัญแล้วก็จำเป็นก็คือเพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับผม เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ก็จะมีตัว อ่าตัว ลิงก์ให้เราคัดลอก เราก็สามารถคัดลอกตัวนี้ไปส่งให้เพื่อนได้เลย หรือว่าลูกค้าได้เลยนะครับผม สะดวกมากๆเลยนะครับ มันเป็นวิธีที่มันมันมันไม่ได้ยากครับผมครับผม โอเค ถ้าคลิปนี้ดีหรือว่าเป็นประโยชน์เนี่ยฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็จะ ลงคลิปเนี่ยให้ได้ทุกวันนะครับผม เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่จะเข้ามาดูนะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะเน้นสอนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือการทำออนไลน์เคล็ดลับต่างๆนะครับผม ถ้ายังไงเนี่ยใครดูแล้วสนใจก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม จะได้ เป็นกำลังใจในการที่จะนำสิ่งที่แบบมันเป็นเคล็ดลับ หรือว่าสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยในการทำออนไลน์เนี่ยมาใช้นะครับผม ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ